เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2541 นิยมและก็หายากมากนะคะ แถมตัวหนังสือมีการขยื่นเคลื่อน ซ้อนกันนะคะ แต่ว่าของพี่จอย เหรียญนี้ก็จะมีความพิเศษของ ช่อฟ้ามี2จุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสมวันนี้แนะนำเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บสะสมเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2541 เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่2รองจาก เหรียญปีพ.ศ. 2529 นะคะ หายากตัวติดผลิตน้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีความพิเศษหลายๆอย่างถ้าเพื่อนๆรู้จักสังเกตดูให้ดีนะคะ อาจจะพบเจอแบบของพี่จอยก็ได้นะคะสำหรับของพี่จอยก็จะ มีช่อฟ้า ขึ้นเป็น2ช่อเลยนะคะแต่ว่าบางเหรียญนะคะ บางเหรียญก็จะมีตัวหนังสือขยื่นเคลื่อนซ้อนนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญไปเยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นเหรียญตัวหนังสือขยื่นเคลื่อนซ้อนก็มีการขายกันถึง500ถึง700 บาทเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญพิเศษนะคะ เหรียญนี้ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2541 ตัวติดผลิตน้อยลำดับที่2เลยนะคะสำหรับของพี่จอยสังเกตดีๆนะคะ ตรงหลังวัด พระปรางนะคะ ตรงพระปรางก็จะมีช่อฟ้าขึ้นมาด้านบนนะคะ ตรงพระเจดีย์ ขึ้นมาแทงขึ้นมาอีก ช่อหนึ่งนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ด้านบนของเหรียญแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเหรียญที่มีตัวหนังสือขยื่นเคลื่อนซ้อน เพื่อนๆก็ลองใช้แว่นขยาย ลองขยายดูนะคะ จะพบเจอนะคะ ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ.
2541 ถ้าเป็นเหรียญ UNC นะคะที่ไม่ผ่านการใช้งานก็มีการซื้อขายกันถึง 500 600 700 กว่าบาทอยู่ที่2คน2คนที่ ตกลงกันนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากรองอันดับที่2เลย แล้วก็ ถ้าหากเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ถ้าเป็นเหรียญพิเศษก็มีการซื้อขายกันเยอะเหมือนกันนะคะ 700 ถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นเหรียญที่มีความนิยมรองจากปี พ.ศ. 2529 นะคะ ที่หายากในตอนนี้ ก็จะเป็นที่กล่าวขานของนักสะสมนะคะมีความต้องการของนักสะสมมากๆ ก็จะประมาณนี้ตามที่พี่จอยได้ข้อมูลมานะคะ ตัวหนังสือที่ขยื่นขึ้นซ้อนนะคะ ที่ มีตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะขยื่นเคลื่อนซ้อนกันเห็นเห็นนะคะเห็นเห็นเห็นชัดด้วยนะคะ ถ้าเราส่องด้วยแว่นขยายนะคะ ก็จะประมาณนี้ พี่จอยก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ เก็บสะสมกันนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าเผื่อจะพบเจอ เผื่อจะมีโชคดีนะคะ อาจจะพบเจอเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2520 541 นะคะ เหรียญ1บาทนะคะ เพื่อนๆจ๋าไม่ใช่เหรียญ2บาทนะเหรียญ1บาท ปี41อยู่ที่อันดับที่2จำนวนการผลิตอยู่ที่ 25,252,000 เหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะคะ ถ้าหากว่าเราพบเจอเหรียญที่พิเศษแบบนี้ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าพบเจอ บางทีอาจจะไปเจอตัวหนังสือกระเยื่อนเคลื่อนซ้อนนะคะ อย่างพี่จอยโชคดีก็เจอ หลัง ตรงนี้นะคะ หลังพระเจดีย์ก็จะมี ช่อฟ้าสองช่อขึ้นมาแบบนี้ปกติจะมีช่อเดียวนะคะ มีช่อเดียวแต่ของพี่จอย เหรียญนี้ มีความพิเศษก็คือมีอยู่สองช่อนะคะ ก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆอาจจะ พบเจอหรือว่า เจอเหรียญปีพ.ศ. 2541 ก็ลองนะคะลอง สังเกตดูนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้ของพี่จอยกระเยื่อนเคลื่อน ซ้อนในตัวหนังสือของพี่จอยก็ พอมีเหมือนกันนะคะ แต่พี่จอยเก็บไว้ปีพ.ศ. 2541 ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ หลายเหรียญเหมือนกันเพื่อนๆถ้า อยากได้ลองติดต่อพี่จอยมานะคะ เราจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นธรรมดานะคะ ไม่พิเศษนะคะ ก็เราสามารถที่จะเก็บได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหรียญที่มีความพิเศษ ถ้าเราชอบสะสมก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อย นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า การเก็บคือการออมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้ แล้วก็คงจะให้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ